สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล
สำหรับ
คนบ้านโก
วันนี้นะครับก็จบภารกิจนะฮะจบภารกิจที่
บ่มีหยัง ดอกแค่เพียงอยากบอก
จำปาดงนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจบวันนี้
ลุงพล สู้เด้อ
ก็เดินทางมาถึงที่ตั้ง
FC ทั่วแดน
โดยสวัสดิภาพนะครับผม
แฟนๆหลายร้อย
เดินทางมาถึงที่ตั้งหน่วยโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอคนละ 1ไลค์นะมีข่าวดีมาแจ้งนะฮะ
เดินทางมาพบมาเจอ มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน
ตั้งใจฟังนะ
สายทานน้ำใจ
ใครอยากไปเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไปใครอยากไปเข้าห้องน้ำอย่าเพิ่งไป
หลั่งไหลมา ด้วยมิตรไมตรี
มีข่าวดีมาแจ้งนะฮะ3 เรื่องนะครับ
ลุงพล ชัยพลคนนี้เชื่อในความดี
3 เรื่อง มีข่าวดีมาแจ้ง 3 เรื่อง
ศักดิ์ศรี ลูกผู้ชาย เชื่อในความฮักโอบอ้อมอารี
ทำปกหน่อย มีข่าวดีมาแจ้ง3 เรื่อง
สุภาพกายใจ
เรื่องแรก นะ
รอยยิ้มที่ลุงมอบให้
ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเอ็มไปเอาของมาเนาะ
ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพล
ก็มี
ง
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบสิ่งของให้เอ็มนะครับเดี๋ยวไปเอามาแล้วก็เอามา
ทำความดี บางที บ่มีไผ ฮู้
ขอบคุณท่านนะครับออกคลิปนี้นะครับ
อย่าได้หดหู่
ก็เป็นข่าวดีนะฮะโอ้โห
เด้ อลุงพล คนหัวใจ
ดีใจมาก FC
แกร่ง
ข่าวหนึ่งเลยข่าวหนึ่งเลย
สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตน
มาแล้ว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 
หลายหลายคน ให้กำลังใจ
นี่นะฮะสดๆร้อนๆนะฮะ
ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้อง
จ่าเอ็ม
ลุงป้า
จากคุณวิไลลักษณ์นะครับ
จังว่าหลานนั้น ละนา
จากคุณวิไลลักษณ์นะครับก็เป็นเสื้อนะฮะ
โนนยา ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ
แล้วก็สบู่ ฮันนี่โซฟนะครับ1
ส่งกำลังใจ
2 3 4 5 สบู่ 5ก้อนนะฮะ
ให้เจ้า อยู่เด้อ
แล้วก็เสื้อเดี๋ยวแกะเลยนะฮะแกะเลยนะฮะ
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านโกกอก บ่มีหยัง
อ๋อเป็นเสื้อปูปาริจิตนะครับเสื้อ
ดอก แค่เพียงอยากบอก ลุงพลสู้เด้อ
ปูปาริจิต
FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน
นี่นะครับผม
สายทานน้ำใจ
เสื้อปู่ปาริจิตนะครับสวยงามมาก
หลั่งไหลมาด้วยมิตรไม
เบอร์ M นะครับโหไซ
ลุงพล
ส์ของ M ใส่เลยนะครับจะอยู่ที่เบอร์
ชัยพล คนนี้
M เนาะ
เชื่อในความดี
จะใส่พอดีสวยงามนะครับเนี่ย
ศักดิ์ศรี ลูกผู้ชาย
ก็ขอขอบคุณนะฮะขอขอบคุณพี่
เชื่อในความฮัก
วิไลลักษณ์นะครับมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอให้พี่วิไลลักษณ์
อบอ้อมอารี สุภาพกายใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
รอยยิ้มที่ลุงมอบให้
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณจากใจ
คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับพี่วิไลลักษณ์เมื่อวานเอ็มไลฟ์สดพี่เขาก็เข้ามาถามอยู่เนาะก็บอกไปแล้วนะว่าได้รับแล้ว
มิตรรักแฟน เพลง ทำความดี บางที บ่มีไผ
แอดอ้อเอามาให้นะเมื่อวานนะครับ
อย่าได้หดหู
สวยงามมาก
เด้อลุง
อ่ะเรื่องแรกจบไปเรื่องแรกจบไปเรื่องแรกจบไป
คนหัวใจ สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพง
ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำนะอย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำนะใครอยากเข้าห้องน้ำ
สู้สู้ ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลัง
เก็บเสื้อผ้าก่อน
ใจ
อ้าว ชิ้นที่สองนะฮะเรื่องที่สองก็มีผู้หลักีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมอบ
ม จังหวะที่ ลุงป้า
ให้เอ็มอีกแล้วนะครับผม
จังหวัดล้านนั้นพัฒนาเมื่อนาส่งกำลังใจ
เป็นเสื้อนะครับ เสื้อจากร้านป้าคำใสนะฮะ
กำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ
สวยงามมากเลยนี่
ทำความด
เป็นทรงสูทนะทรงสูททรงใหญ่นะครับ
ี
เป็นทรงสูททรงใหญ่
บางที บ่มีไผฮู้ อย่าได้
ตัวยาวๆนะตัวยาวนะนี่
หดหู เด้อ ลุงพลคนหัวใจแกร่ง
สวยงามมากนะครับ ก็ใครสนใจก็สั่งซื้อ
สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุ่งพลป้าแตน
ได้ที่ร้านป้าคำใสนะครับให้ดูด้านหลังด้วย นี เรามีโอกาสมีเวลานะเอ็มจะใส่ให้ดูนะครับ
อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ใส่ออกงาน แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ
สู้สู้ ลุงพลป้าแตน
ประมาณนี้นะ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
อีกหลายล้านคน ให้กำลัง
คุณพี่วาลีนะครับคุณพี่วาลีโลเซนนาวเออร์ออสเตรียเวียนนานะครับที่ ให้เสื้อมานะครับก็ รอบที่3แล้วนะครับรอบนี้ได้3ตัวแล้วนะครับได้3ตัวแล้วที่ร้านป้าคำใสนะครับ ก็ขอให้พี่วาลีนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใจไปให้
เฮงๆปังๆรวยๆนะครับผม
คนบ้านกก
ก็อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรากับทีมงานลุงช่างป้าสวนผักต่อไปนะครับทุกๆท่านนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
บ่มีหยัง แค่เพียง ลุงพลสู่เด้อ
นี่สวยมากอ่ะ
FC ทั่วแดน
ผ่านไปผ่านไป
แฟนๆหลายร้อย
เรื่องที่สองเอาเรื่องสุดท้าย เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย
เดินทางมาพบมาเจอ
เก็บเสื้อแป๊บ
มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน
เก็บเสื้อแป๊บ เรื่องสุดท้าย
สายทานน้ำใจ
เรื่องสุดท้าย
หลั่งไหลมา
อยู่ในโทรศัพท์เรื่องสุดท้ายอยู่ในโทรศัพท์
ด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
เรื่องสุดท้ายอยู่ในโทรศัพท์
เชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
มาแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องของ YouTube นะครับเป็นเรื่องของ
รอยยิ้ม
YouTube ช่อง
ที่ลุงมอบให้
MU9 Channel นะครับเป็นเรื่องของ YouTube ช่อง MU9 Channel
จากใจ มิตรรักแฟนเพลง
หลังจากที่เอ็มแจ้งข่าว FC ไปเนาะว่า
ทำความดี
ตอนนั้นตอนที่ยังไม่ขึ้นไลฟ์สดหรืออะไรกระตุ้นยอดนะยอด
บางที บ่มีไผ อย่าได้
ปิดการมองเห็นอยู่ที่ 50% นะครับ
เด้ อลุงพล
ซึ่งเมื่อวาน
ใจ
ก็อัปเดตล่าสุดยังติดลบ6อยู่นะครับติดลบ
แกร่ง สายบุญนำพา
6% อยู่แต่อัปเดตล่าสุดตอนนี้
โฮมฮัก หัวใจ ส่งความฮักแพง
ขึ้นมา เป็นบวก0 แล้วนะครับบวก 0แล้วคือแบบมันใกล้เคียงกันกับ
สู้สู้ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้าน
28วันที่ผ่านมานะครับ
ให้กำลัง
มันใกล้เคียงกันกับ28วันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเอ็มมาให้ดูนะ
ทุก
เอ็มมาให้ดูนะ
จังหวะบ่ดี มีจังหวะพี่น้อ
โอ้แมง
ง
เข้า
ลุงป่า
แมงเข้าแมงเข้า
จังหวะลานนั้น
โอ้แมงจีนูน
ละนานวลนา
จีนูนจีนูนจีนูน
ส่งกำลังใจ
เราไปปล่อยจีนูนก่อน
ให้เจ้าอยู่เด้อ
จีนูนเข้ามาไงเนี่ย
ส่งกำลังใจ
โอ้ข้างนอกเต็มเลยนะเมื่อกี้
ให้เจ้าอยู่เด้อ
เปิดไฟกินข้าวนะฮะเปิดไฟกินข้าวแมงจีนูนเต็มเลยนะ
กำลังใจไปให้ลุงพล
แมงจีนูนเต็มเลย
คนบ้านโก
นี่นะครับ
กอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้
เนื้อหานะเนื้อหา
อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอ
นี่นะครับยอด มันจ้าไป
มาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน
นี่นะยอด
สายทานน้ำใจ
กลายเป็นศูนย์แล้วนะ
หลั่งไหลมา
กลายเป็นศูนย์แล้วเป็นสีเขียวแล้วนะครับ
ด้วยมิตรไมตรี
ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการ
เชื่อพล คนนี้ เชื่อในความดี
เปิดการมองเห็นนะครับ
ศักดิ์ศรี ลูกผู้ชายเชื่อในความฮัก
คลิปก็จะเด้ง ก็จะแสดงในเพจต่างๆในหน้าฟีดต่าง
อบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
ๆบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับบนโทรศัพท์ของ
รอยยิ้ม ที่ลุงมอบให้
คนที่กำลังสนใจเรื่องนี้นะฮะที่
ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟน
search เข้ามาดูหรือว่าเข้าในแอปของ YouTube นะครับมันก็จะ
ทำความดี
ขึ้นหน้าฟีดเนาะเขาเรียก
บางที
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับจากใจจริงครับ
บ่มีไผ
MU9 นะครับช่วยกันดันนะครับจากติดลบ 50% นะครับ
อย่าได้หดหู่ เด้ อลุงพล
จน
คนหัวใจ
เป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์หลังจากนี้ก็ขอให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับให้มันเขียว
แกร่ง สายบุญนำผ้าโฮมฮักหัวใจ
บวกขึ้นไปเรื่อยๆ
ส่งความฮักแพง
10 20 30 40 จนถึง 100จ้นถึงพันเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
สู ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน
ก็เป็นข่าวดี 3เรื่องนะครับที่มาแจ้ง FC หลังจากที่เดินทางกลับมาจากจำปาดงนะครับ
ให้กำลัง ใจ
เป็น3เรื่องเรื่องแรกก็เสื้อนะฮะ
ทุกจังหวะ บ่ด
จากพี่วิไลลักษณ์นะครับเสื้อกับสบู่
ี มีจังหวะพี่น้อง
เรื่องที่ 2เป็นเสื้อ
ลุงป่า
ไหมนะสวยๆนะครับจาก
จังหวะลานนั้น
พี่วารีโรเซนนาเออร์ออสเตรียเวียนนานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่กับพวกเรา
ละนา นวล ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ
มาประจำนะครับเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของ YouTube
ส่งกำลังใจให้
ช่อง MU9 Channel นะฮะที่
เจ้า อยู่เด้ อ
เปิดการมองเห็นแล้วนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับขอคนละ1 ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ
ความดี บางที
ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล